โรงเรียนบ้านคลองหมากนัด ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านคลองหมากนัด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านคลองหมากนัด เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
การปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทานเองนั้น เป็นการเสริมสร้างให้เด็กได้มีประสบการณ์ตรงนะครับ ทั้งยังฝึกให้เด็กนั้นมีความรับผิดชอบ ต่อตนเองและต่อสังคมด้วย การทำแปลงเกษตรของโรงเรียนนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่าการเรียนในห้องเรียน เพราะว่าการลงมือปฏิบัติจริงนั้น ยากกว่าการนั่งจินตนาการในห้องเรียนมาก หากทำสำเร็จ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับคือความภาคภูมิใจ และก็สิ่งที่สำคัญก็คือจะได้ ผลผลิตนั้นกลับไปประกอบอาหาร นะครับที่บ้าน และยังเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในบ้านอีกด้วย
เคารพธงชาติหมู่แถวตรงธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
<coughs>
รออะไรล่ะคะ แกะแล้วทำเลย ค่ะ ตัวสะกดแม่คนยังไง ไม่ตัวใดไม่ตรงมาตรา
โรงเรียนขนาดเล็กส่วนใหญ่ขาดครูประจำวิชาเอก สิ่งที่จะมาทดแทนคือโครงการโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียม หรือที่เรียกกันว่าครูตู้ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนไม่ได้ยุ่งยาก ใช้โทรทัศน์กับอินเทอร์เน็ต สามารถทำการสอนได้ ส่วนครูประจำชั้นทำหน้าที่ควบคุมนักเรียนในห้อง และช่วยตอบข้อสงสัยของนักเรียน ที่สำคัญการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ที วี นักเรียนจะได้เรียนรู้จากครูประจำวิชาที่เชี่ยวชาญในวิชานั้นๆ สิ่งที่แสดงถึงความสำเร็จคือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น
บทนี้ชวนให้ค่าย เรื่องของควายข้าวชาวนา ทั้งสามล้วนมีค่า ช่วยคนมา
ปริญญาตรีทางด้านการเกษตรด้วยระดับคะแนนสูงลิ่ว
น่า
พี่โม่ก็กลับบ้านเกิด
คำที่เก้า มั่นหมาย มั่นหมาย
ยกใหญ่ ย่องเบา ย่อง
หนึ่งจึงขอประมือเตรียมตัวรับประทานอาหาร
การทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตการเข้าสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการรับประทานอาหารในร้านอาหาร ทุกแห่งนะครับจะมีการใช้ช้อนส้อมในการรับประทานอาหาร โรงเรียนก็ได้เล็งเห็นความสำคัญตัวนี้ ก็ฝึกให้นักเรียนนะครับรู้จักการใช้ช้อนส้อม นอกจากนั้นนะครับโรงเรียนนำถาดหลุมใช้ในการรับประทานอาหาร เพื่อให้ถูกต้องตามสุขโภชนาการ นอกจากนั้นนักเรียนก็รู้จักรับผิดชอบในสมบัติของตนเอง รู้จักล้างทำความสะอาดด้วยตนเอง
การจัดกิจกรรม บี บี แอล โรงเรียนใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ บี บี แอล ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนปกติ โดยมีกิจกรรมที่เสริมทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ ให้กับนักเรียนดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาทักษะด้านคณิตศาสตร์ หรือจินตคณิต สอง กิจกรรมการวาดภาพระบายสี
จับไหล่ จับหัว จับหู จับไหล่ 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 จับ
นะอ่ะ แต่คนที่ทำผิดก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็มีแก้ตัวอีกนะ แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมเขา นั่งเฉยๆให้เรียบร้อย นะคะ
เหล่านี้ได้รับการคุ้มครองนะฮะ อยู่ได้ อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยนะ จากภาวะความรุนแรงนะฮะหรือครอบครัวที่เหมือนกับมีความรุนแรงอยู่เสมอทำให้เกิดภาวะโรคอารมณ์ ตรงนี้ก็ถือเป็นการทารุณกรรมทางด้านจิตใจ
ครูที่แท้จริงนั้นต้องเป็นผู้ที่ทำแต่ความดี คือต้องหมั่นขยันและอุตสาหะภาคเพียร ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ ต้องหนักแน่นอดทนและอดกลั้น สำรวมระวังความประพฤติปฏิบัติของตน ให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม รวมทั้งต้องซื่อสัตย์รักษาความจริงใจ วางใจเป็นกลาง ไม่ปล่อยไปตามอำนาจอคติ พระราชดำรัสพระราชทานแก่ครูอาวุโสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
โครงการโทรทัศน์ผ่านทางไกล
โอเคครับได้ครับได้ครับได้ครับครับแล้วสิ่ง
สิ่งจะมาทดแทนคือโทรทัศน์ผ่านทางไกล
เอาใหม่ครับ
สิ่งจะสิ่งที่จะมาทดแทนคือ โครงการโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ทางไกล
เดี๋ยว
สิ่งที่จะมาทดแทน ได้ก็คือครูตู้ โอ้โห
ขาดขาดอีกนิดนึงครับขาดโทร โทรทัศน์ทางการผ่านดาวเทียม
สิ่งที่จะมาทดแทนคือโครงการโทรทัศน์โทรทัศน์ ทางไกลผ่านดาวเทียมที่เรียกกันว่าครูตู้ ขนาดเล็กส่วนใหญ่ขาดครู
เอาใหม่นะครับ
โรงเรียนขนาดเล็กส่วนใหญ่ขาดแคลนครูประจำวิชาเอกซึ่งจะมาทดแทนคือโครงการโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียมหรือที่เรียกกันว่าครูตู้
พูดเลย พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ มองกล้อง
โรงเรียนขนาดเล็กซึ่งส่วนใหญ่ขาด
เดี๋ยวครับ <laughs> เริ่มได้เลยครับพูด
โรงเรียนขนาดเล็กส่วนใหญ่ขาดแคลนครูประจำวิชาเอกที่จะมาทดแทนหรือ คือโครงการโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียมหรือที่เรียกว่าครูตู้ครับ ดี แอล ที วี นะครับ โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยขาดแคลนครูนะครับ เอา
The ground caved in between where we were standing, and your voice was all I heard.